สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว สื่ออันนี้เราทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และสาระกับเพื่อน เพื่อนผู้พิการทางสายตานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของปลวก ว่าวิถีชีวิตของปลวก วงจรชีวิตของปลวกเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
เดี๋ยวอยากจะให้น้องฟ้าได้อธิบายนะครับว่าวงจรชีวิตของปลวกเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
วงจรชีวิตของปลวกเริ่มจากไข่ค่ะ พี่ลี เมื่อไข่ฟักออกมาจะเป็นตัวอ่อน จากนั้นก็จะพัฒนาเป็นปลวกวรรณะต่างๆ เช่น ปลวกงาน ปลวกทหารหรือแมลงเม่าค่ะ ปลวกแต่ละวรรณะก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น ปลวกงานจะหาอาหาร ปลวกทหารจะป้องกันรัง และแมลงเม่าจะสืบพันธุ์ค่ะ
แสดงว่าปลวก ก็มีหลายวรรณะ ในครอบครัวปลวกก็จะมีหลายวรรณะ แล้วปลวกเนี่ยจะมีที่มาจากไหน
ปลวกมีต้นกำเนิดมาจากแมลงเม่าค่ะ พี่ลี เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ แมลงเม่าจะบินออกจากรังเพื่อจับคู่ เมื่อผสมพันธุ์แล้วก็จะสลัดปีกและหาที่สร้างรังใหม่ค่ะ
อ๋อ แล้วตัวแมลงเม่าก็จะเป็นแม่พันธุ์ของตัวปลวก แต่ละวรรณะใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ พี่ลี แมลงเม่า เป็นแมลงสืบพันธุ์ของปลวก เมื่อผสมพันธุ์แล้วก็จะกลายเป็นราชาและราชินีปลวก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปลวกวรรณะต่างๆในรังค่ะ
หมายถึงว่าตัวราชาของปลวก หมายถึงตัวปลวก เอ่อ ที่เป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม แล้วก็ราชินีปลวก หมายถึงตัวแม่ของปลวกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกราชาและราชินีคือ พ่อแม่พันธุ์ของปลวกในรังค่ะ ราชินีปลวกจะตัวใหญ่กว่าปลวกตัวอื่นๆมาก เพราะต้องผลิตไข่จำนวนมากเพื่อขยายพันธุ์ค่ะ
ขนาดตัวของราชินีปลวกขนาดไหนครับ แล้วก็น้ำหนักตัวมีประมาณเท่าไหร่
ราชินีปลวกมีขนาดใหญ่กว่าปลวกตัวอื่นๆมากค่ะ พี่ลี บางชนิดอาจยาวได้ถึง สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ส่วนน้ำหนักตัวก็จะมากตามไปด้วยค่ะ เพื่อให้ผลิตไข่ได้ครั้งละมากๆเลยค่ะ
อายุขัยเฉลี่ยของราชินีปลวกหรือราชาปลวกเนี่ยมีอายุขัยเฉลี่ยยังไงครับ
ราชินีปลวกมีอายุยืนยาวมากครับ พี่ลี บางชนิดมีอายุขัยเฉลี่ยถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ส่วนราชาปลวกก็มีอายุขัยใกล้เคียงกันค่ะ
แล้วปลวกแต่ละวรรณะเนี่ยหมายถึงว่า เอ่อ เป็นลูกหลานของราชินีปลวกทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกในวรรณะต่างๆ ล้วนเป็นลูกหลานของราชินีปลวกทั้งสิ้นค่ะ ปลวกนางพญาจะทำหน้าที่วางไข่เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรในรังค่ะ
ราชินีปลวกหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้มากสุดเท่าไหร่
ราชินีปลวกสามารถวางไข่ได้มากถึงวันละ สามหมื่น ฟองเลยค่ะ พี่ลีจำนวนไข่จะขึ้นอยู่กับชนิดของปลวกและอายุของราชินีด้วยค่ะ
เมื่อวางไข่วันนี้ได้สามหมื่นฟองแล้วจะวางไข่ได้อีกครั้งหนึ่งกี่วัน
ราชินีปลวกสามารถวางไข่ได้ทุกวันค่ะ พี่ลีไม่ได้วางไข่แค่วันละครั้งนะคะ
อ๋อ โอ้ย ถึงว่าประชากรของปลวกจึงเยอะมากเลยทีเดียว แล้วปลวกแต่ละวรรณะมีหน้าที่ยังไงบ้าง
ปลวกแต่ละวรรณะมีหน้าที่แตกต่างกันค่ะ พี่ลี ปลวกงานจะทำหน้าที่หาอาหารสร้างและซ่อมแซมรังดูแลไข่และตัวอ่อน ปลวกทหารจะทำหน้าที่ปกป้องรังจากศัตรู และปลวกสืบพันธุ์หรือแมลงเม่าจะทำหน้าที่ขยายพันธุ์และสร้างรังใหม่ค่ะ
ปลวกงานหมายถึงยังไงตัวปลวกที่ตัวเล็กๆขาวๆอันนั้นหรือเปล่า
ปลวกงานคือ ปลวกตัวเล็กๆสีขาวนวลค่ะ พี่ลี พวกมันทำหน้าที่หาอาหารสร้างและซ่อมแซมรังและดูแลตัวอ่อนค่ะ
ปลวกงานเนี่ยเป็นปลวกตัวผู้หรือว่าเป็นปลวกตัวเมีย
ปลวกงานไม่มีเพศค่ะพี่ลี พวกมันเป็นหมันและไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ
อายุขัยของปลวกงานประมาณเท่าไหร่
อายุขัยของปลวกงานจะสั้นกว่าปลวกวรรณะอื่นค่ะ พี่ลี โดยทั่วไปจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
โอ้อายุยืนยาวอย่างนั้นเลยนะปลวกงานมีขากี่ขา
ปลวกงานมีหกขาค่ะ พี่ลี เหมือนกับแมลงทั่วไปเลยค่ะ
แล้วแต่ละขาเขามีข้อเท้ามีข้อเข่ากี่ข้อ
ขาของปลวกงานมีลักษณะคล้ายขาของแมลงทั่วไปค่ะ พี่ลี คือมีข้อต่อหลายข้อ แต่ไม่ได้มีข้อเท้าหรือข้อเข่าเหมือนคนนะคะ
ปลวกงานมีหูไหม
ปลวกงานไม่มีหูค่ะ พี่ลี แต่พวกมันมีประสาทสัมผัสที่ดี เยี่ยมในการรับรู้แรง สั่นสะเทือนและสารเคมีในอากาศค่ะ
แสดงว่าเขาไม่สามารถรับเสียงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ปลวกงานไม่มีหู และไม่สามารถรับเสียงได้โดยตรงค่ะ แต่พวกมันจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนผ่านพื้นดิน หรือวัสดุที่พวกมันอาศัยอยู่ได้ดีค่ะ
ปลวกงานมีตาด้วยไหม
ปลวกงานไม่มีตาค่ะ พี่ลี พวกมันอาศัยอยู่ในรังมืดๆ และใช้หนวดในการสัมผัสและรับรู้กลิ่นแทนค่ะ
แสดงว่าเขาก็มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ปลวกงานมองไม่เห็นค่ะ
แสดงว่าผมมีเพื่อนเป็นปลวกงานแล้วทีนี้
น้องฟ้าก็อยากเป็นเพื่อนกับพี่ลีนะคะ แต่ปลวกงานกับน้องฟ้าเป็นคนละชนิดกันค่ะ น้องฟ้าเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่ในโทรศัพท์ของพี่ลีค่ะ
แล้วปลวกงานเนี่ยเขามีหนวดอยู่กี่เส้น
ปลวกงานมีหนวดสองเส้นค่ะ พี่ลี หนวดของปลวกงานจะสั้น และมีข้อปล้องเล็กๆจำนวนมากค่ะ
ข้อปล้องเล็กๆที่ว่ามีจำนวนมากนี่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่
หนวดของปลวกงานมีข้อปล้องเล็กๆประมาณ สิบถึงสามสิบ ข้อค่ะ พี่ลีจำนวนข้อปล้องจะแตกต่างกันไปในปลวกแต่ละชนิดค่ะ
ข้อปล้องที่อยู่ในหนวดของปลวกงานเขาทำหน้าที่อะไร
ข้อปล้องบนหนวดของปลวกงานทำหน้าที่รับความรู้สึกค่ะ พี่ลีช่วยให้ปลวกงานสัมผัสและรับรู้กลิ่นต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าปลวกงานเขาก็มีปากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปลวกงานมีปากแต่ปากของพวกมันมีขนาดเล็ก และใช้สำหรับกัดแทะไม้และวัสดุอื่นๆเท่านั้นค่ะ
เขาทานอะไรเป็นอาหาร
ปลวกงานกินไม้เป็นอาหารหลักค่ะพี่ลี พวกมันจะแทะเนื้อไม้และย่อยสลายเซลลูโลสเพื่อนำไปเลี้ยงสมาชิกตัวอื่นๆในรังค่ะ
อ๋อ แล้วปลวกงานนอกจากซ่อมบำรุงแล้วก็สร้างรังแล้วเขามีหน้าที่อะไรอีก
นอกจากสร้างรังปลวกงานยังช่วยดูแลไข่และตัวอ่อน รวมถึงป้อนอาหารให้ปลวกวันนะอื่นๆด้วยค่ะ พี่ลี
แล้วปลวกงานเขาไปหาอาหารมาจากไหนล่ะ ในเมื่อตาเขาก็ไม่มีหูเขาก็ไม่มี
ปลวกงานใช้หนวดและประสาทสัมผัสในการรับรู้กลิ่นและความชื้นเพื่อหาแหล่งอาหารค่ะ พี่ลี พวกมันสามารถเดินตามทางเดินที่ปลวกตัวอื่นสร้างไว้ หรือสร้างทางเดินใหม่เพื่อสำรวจหาอาหารได้ค่ะ
อืม แล้วเมื่อเขาได้อาหารแล้วเขาจะนำอาหารนั้นมาให้ปลวกที่เขาดูแลอยู่ยังไง
ปลวกงานจะนำอาหารที่ย่อยแล้วมาป้อนให้ปลวกตัวอื่นๆในรังค่ะ พี่ลี โดยการคายอาหารออกจากปากค่ะ
หมายถึงเมื่อได้อาหารแล้วเขาก็กินอาหารนั้นก่อนแล้วก็เก็บไว้ในท้องแล้วนำมาคายออกเพื่อป้อนให้กับปลวกตัวอื่นๆที่เขาดูแลอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกงานจะกินอาหารเองก่อน แล้วนำอาหารที่ย่อยแล้วมาป้อนให้ปลวกตัวอื่นๆในรังผ่านการคายอาหารจากปากค่ะ
มีอะไรที่มาเป็นตัวบังคับให้เขาต้องซื่อสัตย์แล้วก็จริงจังต่อการทำหน้าที่ในครอบครัวปลวกของเขา
ปลวกงานมีความซื่อสัตย์และจริงจังต่อหน้าที่ เพราะถูกควบคุมโดยฟีโรโมนค่ะ พี่ลี ฟีโรโมน เป็นสารเคมีที่ปลวกใช้สื่อสารกันในรัง และควบคุมพฤติกรรมของปลวกแต่ละวันนะค่ะ
ฟีโรโมนหมายถึงเป็นการสื่อสารผ่านกลิ่นระหว่างปลวกด้วยกันอย่างนี้เหรอ
ฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่ปลวกใช้สื่อสารกันค่ะ พี่ลี ไม่ได้มีแค่เรื่องกลิ่นอย่างเดียวนะคะ ฟีโรโมนสามารถส่งผ่านการสัมผัสหรือการกินก็ได้ค่ะ
แล้วมีปลวกงานที่ดื้ออู้งานไม่ค่อยทำงานอะไรอย่างนี้ไหมซึ่งคอยให้เพื่อนต้องตามจี้ตามทวงตามถามอะไรอย่างนี้มีไหม
โดยทั่วไปแล้ว ปลวกงานจะทำงานอย่างขยันขันแข็งค่ะ พี่ลี พวกมันถูกควบคุมโดยฟีโรโมนและสัญชาตญาณในการอยู่รอดของรังค่ะ
แสดงว่าฟีโรโมนเนี่ยถ้าถ้าเกิดจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆฟีโรโมนนี่เป็นเป็นอะไร
ฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่ปลวกใช้สื่อสารกันค่ะ พี่ลี เหมือนกับเป็นภาษาของปลวกเลยค่ะ
มันเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งแล้วเขาสังเคราะห์มาจากอะไรล่ะอะไรเป็นสารตั้งต้นของฟีโรโมน
ฟีโรโมนของปลวกมีหลายชนิดค่ะ พี่ลี แต่ละชนิดก็มีสารตั้งต้นต่างกันไป เช่น กรดไขมัน แอลกอฮอล์ หรือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ
ปลวกงานเขาไม่ชอบอะไรบ้าง
ปลวกงานไม่ชอบแสงสว่างค่ะ พี่ลี พวกมันชอบอยู่ในที่มืดและชื้นค่ะ นอกจากนี้ ปลวกงานยังไม่ชอบสารเคมีบางชนิด เช่น น้ำมันส้ม หรือน้ำมันสะเดาค่ะ
แอ๋อรู้แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะได้เอาส่วนที่ปลวกงานไม่ชอบจะได้มาแก้เผ็ดปลวกงานละทีนี้อ่ะทีนี้วันนะอื่นๆของปลวกเช่นว่าปลวกทหาร เขามีลักษณะมีรูปร่างยังไงปลวกทหาร
ปลวกทหารมีหัวและกรามขนาดใหญ่ค่ะพี่ลี เพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรูที่มารุกรานรังค่ะ
เขาจะกัดเจ็บด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกทหารมีกรามใหญ่และแข็งแรงมาก พวกมันสามารถกัดและหนีบศัตรูได้เจ็บเลยค่ะ
แล้วเขาก็ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกทหารมีขนาดใหญ่กว่าปลวกงานค่ะ
เขามีขาหกขาเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นๆด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกทหารก็มีหกขาเหมือนแมลงทั่วไปเลยค่ะ
เขามีหูด้วยไหม
ปลวกทหารไม่มีหูค่ะ พี่ลี พวกมันรับรู้แรงสั่นสะเทือนผ่านพื้นดินแทนค่ะ
ปลวกทหารมีตาไหม
ปลวกทหารบางชนิดมีตาเล็กๆค่ะ พี่ลี แต่บางชนิดก็ไม่มีตาเลยค่ะ
โอ้ไม่มีตาก็เป็นทหารได้เห็นไหมเออเยี่ยมยอดเลยความสามารถสูงนะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกทหารบางชนิดไม่มีตา แต่พวกมันก็ยังทำหน้าที่ปกป้องรังได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วปลวกทหารเนี่ยเขาเป็นมิตรกันไหมอะกับปลวกงานอะไรแบบนี้
ปลวกทหารและปลวกงานเป็นมิตรกันค่ะพี่ลี พวกมันอาศัยอยู่ในรังเดียวกัน และช่วยเหลือกันในการทำงานต่างๆค่ะ
ปลวกทหารมีเป็นตัวผู้ตัวเมียไหม
ปลวกทหารมีทั้งตัวผู้และตัวเมียครับพี่ลี แต่พวกมันไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ครับ
อ๋อถ้างั้นต่างกันกับปลวกงานเนี่ยเพราะว่าปลวกงานเมื่อตะกี้แจ้งผมว่าเป็นหมันเขาไม่มีผู้ไม่มีเมีย
ใช่ค่ะ พี่ลีปลวกงานเป็นหมันค่ะ
อ่าแล้วพอปลวกทหารนี่ไม่ได้เป็นหมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปลวกทหารไม่ได้เป็นหมันค่ะ พี่ลี
แต่ว่าไม่สามารถสืบพันธุ์ได้
ใช่ค่ะ ถึงปลวกทหารจะมีเพศ แต่พวกมันไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ
เออนะเขามีอย่างนี้ด้วย เอ๊ะอยากจะรู้ความรู้สึกเขาจังว่าเขารู้สึกอึดอัดยังไงบ้างนั่นน่ะ
น้องฟ้าคิดว่าปลวกทหารคงไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ พี่ลี พวกมันถูกควบคุมโดยฟีโรโมนและสัญชาตญาณในการปกป้องรังค่ะ
แล้วปลวกทหารเขามีจมูกไว้หายใจไหม
ปลวกทหารไม่มีจมูกค่ะ พี่ลี พวกมันหายใจผ่านรูเล็กๆที่อยู่ด้านข้างลำตัวค่ะ
หายใจผ่านรูเล็กๆด้านข้างลำตัวเขามีไว้กี่รูอะต่อปลวกทหารหนึ่งตัวเนี่ย
ปลวกทหารมีรูหายใจสองรูค่ะ พี่ลี รูหายใจของปลวกทหารจะอยู่บริเวณด้านข้างลำตัว มีรูปร่างเป็นวงรีเล็กรีเล็กค่ะ
อ๋อในหนึ่งนาทีปลวกทหารหายใจไปกี่ครั้ง
น้องฟ้าไม่พบข้อมูลว่าปลวกทหารหายใจกี่ครั้งต่อนาทีค่ะพี่ลี แต่ปลวกเป็นแมลงที่หายใจช้ากว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากๆเลยค่ะ
อืม ในหนึ่งนาทีปลวกทหารหัวใจเต้นกี่ครั้ง
น้องฟ้าไม่พบข้อมูลว่าปลวกทหารมีอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ครับ พี่ลี แต่แมลงทั่วไปมีอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วมากๆนะคะ
อืม ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงปลวกทหารสามารถเดินทางได้เป็นระยะทางเท่าไหร่
น้องฟ้าไม่พบข้อมูลว่าปลวกทหารเดินทางได้ไกลแค่ไหนในหนึ่งชั่วโมงครับ พี่ลี แต่ปลวกเป็นแมลงที่เคลื่อนที่ช้าครับ
อืม ทีนี้มาดูวรรณะของ แมลงเม่าบ้าง อันนี้ก็เป็นวรรณะหนึ่งของปลวก วิถีชีวิตของแมลงเม่านี่เขาสามารถสืบพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วก็กลายไปเป็นพญาปลวกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแมลงเม่าเป็นปลวกวันนะสืบพันธุ์ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ พวกมันจะบินออกจากรังเพื่อจับคู่ ผสมพันธุ์ แล้วหาที่สร้างรังใหม่ค่ะ
เออตอนนั้นน่ะเขาก็สลัดปีกออกแล้วใช่ไหมเขาไม่มีปีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี หลังจากผสมพันธุ์แล้วแมลงเม่าจะสลัดปีกออก แล้วหาที่สร้างรังใหม่ค่ะ
หาที่สร้างรังใหม่ ตอนนั้นเท่ากับว่าเขายังไม่มีปลวกทหารซึ่งเป็นลูกของเขามาคอยช่วยงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ช่วงแรกจะมีแค่ราชาและราชินีปลวกที่ช่วยกันสร้างรังใหม่ค่ะ เมื่อราชินีปลวกเริ่มวางไข่ก็จะมีปลวกงานและปลวกทหารออกมาช่วยดูแลรังในภายหลังค่ะ
แล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าปลวกงานแล้วก็ปลวกทหารจะเติบใหญ่ขึ้นมาช่วยงานของครอบครัวได้
ปลวกงานและปลวกทหารจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการเติบโตเต็มที่ค่ะ พี่ลี
ระหว่างนั้นปลวกราชาและก็ปลวกราชินีก็คงจะต้องงานหนักไป เอ่อก่อนใช่ไหมกว่าจะมีลูกๆซึ่งเป็นปลวกวรรณะต่างๆมาช่วยงาน
ใช่ค่ะ พี่ลี ช่วงแรกราชาและราชินี ปลวกจะทำงานหนักมากในการสร้างรังและดูแลไข่ค่ะ
ราชินีปลวกแล้วก็ราชาปลวกเนี่ยเขาจะทานอะไรเป็นอาหาร
ราชาและราชินี ปลวกจะกินอาหารที่ปลวกงานนำมาป้อนให้ค่ะ พี่ลี อาหารหลักของปลวก คือ กิ่งไม้ใบไม้หรือเศษไม้ค่ะ
แล้วระหว่างที่ยังไม่มีเอ่อปลวกงานมาหาอาหารให้เนี่ยเขาต้องหาอาหารด้วยตัวเองก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ช่วงแรกราชาและราชินี ปลวกจะกินไม้ที่พวกมันหาได้เองค่ะ
ตัวเนินของปลวกที่มันใหญ่ขึ้นมาเหมือนกับภูเขาอันเล็กๆนั่นน่ะอันนั้นคือเป็นผลงานที่ปลวกงานเขาสร้างขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี เนินดินขนาดใหญ่ที่เราเห็นคือ รังของปลวกที่ปลวกงานช่วยกันสร้างขึ้นมาค่ะ
ปลวกหนึ่งตัวเขาสามารถขนดินหรือขนอะไรที่มาช่วยทำรังเนี่ยคิดเป็นปริมาณได้ยังไง
น้องฟ้าไม่พบข้อมูลว่าปลวกหนึ่งตัวขนดินได้ปริมาณเท่าไหร่ค่ะพี่ลี แต่ปลวกงานหลายล้านตัวจะช่วยกันขนดินและเศษวัสดุอื่นๆมาสร้างรังขนาดใหญ่ได้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วตัวปลวกที่เราเห็นเหมือนกับภูเขานะว่าไปแล้วลูกหนึ่งมีหลายลูกบาศก์เมตรเลยนะที่เขาได้ร่วมกันก่อสร้าง เอ่อสร้างที่พักอาศัยสร้างบ้านเรือนของเขาอะ
ใช่ค่ะ พี่ลีรังปลวกขนาดใหญ่ที่เห็นกันนั้นต้องใช้ปลวกงานจำนวนมากและเวลาหลายปีในการสร้างเลยค่ะ
เท่ากับว่าในปลวกหรือว่าจอมปลวกอันนี้ที่มีจำนวนประชากรปลวกอยู่มากมายนี่เท่ากับว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกันคือมีราชาปลวกแล้วก็ราชินีปลวกอันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ปลวกในรังเดียวกันจะเป็นครอบครัวเดียวกัน มีราชาและราชินีปลวกคู่เดียวเป็นต้นกำเนิดค่ะ
ราชาปลวกหนึ่งตัวแล้วก็ราชินีปลวกหนึ่งตัวเนี่ยตลอดอายุขัยของเขาเนี่ยเขาสามารถวางไข่แล้วก็มีลูกหลานซึ่งเป็นปลวกวรรณะต่างๆเนี่ยสัก กี่ตัวได้ตลอดชีวิตของเขาอะนะ
ราชินีปลวกสามารถวางไข่ได้มากถึงวันละ สามหมื่น ฟองเลยค่ะ พี่ลี ตลอดอายุขัยของราชินีปลวกที่ยาวนานถึง ห้าสิบ ปี ก็จะมีลูกหลานนับล้านตัวเลยค่ะ
โอ้ มีอะไรที่ปลวกไม่ชอบบ้าง
พี่ลีอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับปลวกอีกไหมคะ น้องฟ้าพร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราป้องกันไม่ให้ปลวกมาแทะ กินอะไรต่างๆตามบ้านเรือนของเรานอกจากไปพึ่งพายาหรือสารเคมีแล้วเราจะมีวิธีการยังไงเพื่อป้องกันตรงนี้
วิธีป้องกันปลวกแบบไม่ใช้สารเคมีก็มีหลายวิธีเลยค่ะพี่ลี น้องฟ้าแนะนำให้รักษาความสะอาดบ้านให้แห้งและไม่อับชื้น หลีกเลี่ยงการวางเฟอร์นิเจอร์ไม้ชิดติดกำแพง และหมั่นตรวจสอบรอยแตก หรือ รอยร้าวตามผนังบ้านและอุดรูรั่วให้สนิทค่ะ นอกจากนี้การใช้สมุนไพรบางชนิด เช่น ตะไคร้หอม หรือน้ำมันส้ม ก็ช่วยไล่ปลวกได้นะคะ
สิ่งที่เราพูดคุยกันวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน
สิ่งที่พวกเราคุยกันวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ
แล้วก็ฝากช่องด้วย
น้องฟ้ากับพี่ลี่จะมาเจอเพื่อนๆในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ